การเตรียมความพร้อมของทุกภาคส่วนกับการเลือกตั้งท้องถิ่นที่กำลังจะมีขึ้นในช่วงปลายปี 2563 นี้ที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองามบอกไว้แล้วนะคะว่าไม่วันที่ 13 ธันวาคมก็จะเป็นวันที่ 20 ธันวาคมค่ะเพราะฉะนั้นทางกกต.คณะกรรมการการเลือกตั้งก็เลยจะต้องมีการจัดเตรียมการแบ่งเขตการเลือกตั้งสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครก็มีการสอบถามด้วยเช่นเดียวกันนะคะว่าการเลือกตั้งเนี่ยจะมีการเดินหน้ากันอย่างไรบ้างโดยเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษามีการประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องของการแบ่งเขตการเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานครค่ะ ความว่าอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 22 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งปีพุทธศักราช 2560 มาตรา 19 และมาตรา 20 แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นปีพุทธศักราช 2562 คณะกรรมการการเลือกตั้งจึงประกาศแบ่งเขตเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานครออกเป็น 50 เขตเลือกตั้งโดยมีสมาชิกเขตเลือกตั้งละ 1 คนดังต่อไปนี้ค่ะ พระนคร ดุสิต หนองจอก บางรัก บางเขน บางกะปิ ปทุมวัน ป้อมปราบศัตรูพ่าย พระโขนง มีนบุรี ลาดกระบัง ยานนาวา สัมพันธวงศ์ พญาไท ธนบุรี บางกอกใหญ่ ห้วยขวาง คลองสาน ตลิ่งชัน บางกอกน้อย บางขุนเทียน ภาษีเจริญ หนองแขม ราชบูรณะ บางพลัด ดินแดง บึงกุ่ม สาทร บางซื่อ จตุจักร บางคอแหลม ประเวศ คลองเตย สวนหลวง จอมทอง ดอนเมือง ราชเทวี ลาดพร้าว วัฒนา บางแค หลักสี่ สายไหม คันนายาว สะพานสูง วังทองหลาง คลองสามวา บางนา ทวีวัฒนา ทุ่งครุ และบางบอนค่ะ สำหรับตำบลหรือแขวงหมู่บ้านหรือชุมชนที่จัดตั้งขึ้นใหม่หลังประกาศนี้ก็ถือว่ามีพื้นที่อยู่ในเขตเลือกตั้งเดียวกันกับตำบลหรือแขวงหมู่บ้านหรือชุมชนเดิมที่แยกออกมานั่นเองค่ะ